สวัสดีครับ ผมต้นไม้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge ดู Analog Horror นะครับ ในเรื่องกระสืออาละวาดเดิมบางนางบวชนะครับถ้าพร้อมมาแล้วไปเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ คลิปมาแล้วครับ นะครับ ประกาศเตือนภัยท้องถิ่นที่ตำบลเดิมบางนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีฉุกเฉินนะครับ คือกระสือนะครับ กระสืออาละวาดที่เดิมบาง อยู่ในระหว่างสืบสาเหตุ 70 ผู้เสียชีวิต น่ากลัวมาก หน้าตาก็ไม่ชัดครับเพื่อนๆ โอ้โห แต่โชคดีเนี่ย บ้านผมอยู่นครปฐมนะครับ เนี่ย น่ากลัวมากเลยครับ ผมว่านอนไม่หลับแน่ นี่ครับ โอ้โห เงียบมากไม่เห็นอะไรเลยครับ นี่คือบ้านของผู้เป็นกระสือครับ เป็นภาพถ่ายครับ โอ้โห ใจกันแตก ก็คือว่ากระสือก็คือว่าอยู่ให้ห่างบุคคลลักษณะต่อไปนี้ครับ ไม่กล้าสบตานะครับ ร่างกายซูบผอม ไม่มีแววตา วิธีเอาตัวรอดนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะเตือนสำหรับ คนที่อยู่สุพรรณบุรีนะครับ ที่เดิมบางนางบวชนะครับ โอเค ก็คือว่าห้ามจ้องตาของกระสือโดยตรงนะครับ ก็ไม่ตากผ้าที่มีสีขาวหรือสีอ่อนทิ้งไว้ข้ามคืน แต่ว่าบ้านผมอยู่นครปฐมนะครับ ทำได้นะครับ แล้วก็ ไม่ออก จากบ้านหลังเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ หรือว่า 20 นาฬิกานะครับ .00 นะครับ นี่ครับอยู่แต่ในบ้านล็อกประตูทุกบานนะครับ เตรียมลวดหนาม นี่แหละมันก็สำคัญนะครับ ก็ระวังคลอดเวลาคลอดลูกก็ระมัดระวังนะครับ เก็บเอาไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ นี่ก็คือว่าขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านครับ ก็คือว่าพระรัตนตรัยก็คุ้มครองนะครับ ผมมีสร้อยพระนะครับ ผมก็คือว่า พระคุ้มครองผมเถอะครับ สาธุ เอาละ นั่นก็มาเลยครับ อูนตกใจหมดเลยครับ
เทปเสียงที่ท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้
นี่ สีแดงนี่มันก็น่ากลัวนะครับเนี่ย
ถูกพบหลังจากที่ดาริกา
โอ้โหเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตในปี 2534 เนื้อหาภายในเทปเสียงปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นกระสือ
ตกลงมันเป็นกระสือแล้วครับเพื่อนๆ
แต่เสียงในเทปทั้งหมดกลับขัดแย้งกับข้อความที่เธอกล่าวทุกประการอย่างสิ้นเชิง
ขัดแย้งเหี้ยอะไร หน้าตาจ้องเราอยู่กับคนโรคจิตเหรอ โอ้โห กูโคตรกลัว กูไม่อยากโดนจ้อง อายุ 25 ปีเองก็ตายแล้วเหรอ ดาริกาสุรศักดิ์ช่วงโชติ
คุณช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
ดิฉันชื่อดาริกาสุรศักดิ์ช่วงโชติ ลูกสาวคนเดียวของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ช่วงโชติ
มีคนกล่าวหาว่าคุณเป็นกระสือ เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ คุณดาริกามีสิ่งใดที่จะแก้ต่างบ้างไหม
ไม่จริงอะพวกมันโกหกตอแหลมันใส่ร้ายดิฉัน ถ้าตัวของดิฉันเป็นกระสือจริงที่ชาวบ้านเขาลือกัน คุณจะมานั่งคุยกับดิฉันอยู่อย่างนี้ได้เหรอคะ ฉันคงถอดหัวกับไส้ออกมาแล้วก็ชากคอคุณไปแล้วล่ะ
โคตร ฮาแต่มันไม่ได้ฮามากครับเพื่อนๆ
แต่ว่าจากแหล่งข่าวชาวบ้านมักพบเห็นคุณเวลากลางคืนนะครับ เวลานี้อาจจะไม่ใช่ร่างจริงของคุณก็ได้นะ
คุณเคยได้ยินไหมล่ะคะ ภูตผีปีศาจมักจะไม่มีแววตา คุณลองจ้องมาที่ตาฉันดูสิคะ จ้องตาดิฉันสิ
โอ้แมงมุมผมเป็นคนกลัวแมงมุมมาก โอ้โห ตกใจหมดเลยครับเพื่อน โอ้ยิ้มอย่างน่าขนลุก ผมว่าผมไม่กล้านอนคนเดียวผมนอนไม่หลับแล้วก็ไม่กล้า ยื่น ตีนออกนอกผ้าห่มอ่ะ โอเคจบแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็คือว่าคลิปนี้ กระสืออาละวาดที่เดิมบางแต่โชคดีนะครับที่บ้านผมนะครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับ แล้วก็ ผมเป็นคนกลัวผีไทยแต่ผีฝรั่งผมไม่กลัวครับ เนี่ย ผีฝรั่งผมไม่กลัว ผีไทยมันน่ากลัวสุดๆนะครับ เมื่อกี้เสื้อแย่ยิ้มโคตรน่าขนลุกเลยครับ ไม่เห็นดูงามเลยกว่าจะทนได้ครับเพื่อนๆ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้หาดูได้ที่ เฮอร์เรสเตอร์ทีวีนะครับ นี่ครับ เป็นช่อง YouTube ของเจ้าของคลิปนี้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ในช่องลูกไม้ Channel นะครับกราบขอบทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ